ต่อยตุ้มอันนี้ตกเลย
โอ้อะตุ้มตก
ใช่
ตกระวัง
ตุ๊บปุ๊บปาก
อ๋อใช่ถูกต้อง
ครับมีน้ำมัน
น้ำมัน
95
ไม่ใช่น้ำมันกัด
วันนี้เป็นไกด์เราใช่ไหม
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่อิชาน
ช่าง
ชานชาน
ชาน
พอมาโหมาเอ็นเนี่ยวะ
โมโหเหรอครับ
อันนี้ก็ฮอ
แฮฮอ
อันนี้ไพคี
ไพแช่
อุด
อุด
อุดแปลว่า
อุดเหรอขมู
ขมู
เออ
เขาขมู
เออขมูถ้าอยู่ทะเล
ขาหมู
ที่เป็นอุดมีหลัง
อ่า
ใหญ่ๆสูง
มุทะเล
ๆเออบุตรทะเล
มูมีทะเลอยู่ทะเลได้เหรอครับ
อยู่ทะเลทราย
ก็พีพี
ใช่
อ่าแบบนี้เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
อ่า
อนุมาน
อันนู้นมันอะไร
อนุมานมังกี้เห็ด
อ่า
คิงคอง
อ่าอันนู้นมันคิงคองปกติ
บรอกโคลี
บรอกโคลี
อ๋อใช่ใช่
กะหล่ำหลอก
กะหล่ำหลอก
วุนจิน
จินประเทศจีน
ประเทศจีน วุนจินใช่ไหม
ขอบคุณจีน
บุดาชายนีชายนีบุดาหอเอ็มพิซซ่าหอเป็นหอเอ็มใช่ไหม
อ่าชีสละลายแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ค่อยกิน
โอ้
เราต้องไปกินเร็วจะรู้ครับ
จะทำค่ะ
ค่ะ
ลองกิน
อันนี้
ภาพเขียน
เข็น
ไม่ใช่ เข็น
ค่ะ
เข็น is like a riding
เขียน
เขียน
ไม่ตัดหรอครับ
เหมือน
ตัด
อ่า
กลัวมากค่ะ
โอ้มัดผมก่อน
โอ้เพซักผมเหรอครับ
ฮะไม่เอา
ขอโทษครับขอโทษครับ
มาโคช่วยไหมครับ
ไม่ช่วยเหรอเอาไหมเอาไหม
จะผมมือสุกระปรกครับ
มือสกปรกเดี๋ยวใส่หมวกก่อน
ใส่หมวกเหรอครับ
ใช่
อ่าขี้
ลงศพ
ลมสด
คนตาย
เข้าใจสวัสดีครับ
ลงศพอันที่สาม
ลงสด
ลงศพ
ลงศพ
ลงศพลงผีแมน
ลงพี่แมน
มาอีกนะคะ
ครับอาจจะมาอีกครับ
เดี๋ยวถ้ามาเอาแฟนมาด้วยนะ
แปลว่าถ้าไม่มีแฟนมาอีกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ เอาพ่อแม่มาด้วย
โอเค
ครับ